เอวานี่อ่ะทำหน้าตรงเร็ว โอ้โหวันนี้ นี่เข้าร้านตัดผมในวันนี้ อยู่นิ่งๆ โอ้โห ตัดหน้าหมาเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม โอ้โห อยู่ดีๆนะเอวานะ เดี๋ยว คิ้วหายนะ พอยัง
ไหนดูดิ
เออ
ดูก่อน
ตรงยังวะ หรือไม่สวยนะ พอยังอ่ะ
ลงแล้ว
พอแล้วมั้ง มาเอาลมมาเป่าได้ป่ะผมมาเป่าแล้ว เออ นั่งนิ่งๆเงี้ยค่อยง่ายหน่อย
เดี๋ยว
เปิดอะไรให้มันดูเนี่ย
สวยยังลูกโอเคไหม โอเค
เอาไหมโอ้โห
เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน
ใช้ได้ เสร็จยัง เสร็จแล้ว เออ โอ้โห
เออเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยว
ไปหาอะไรมาปัดแล้วนี่ น่าใครเหลืออยู่เส้นนึงน่ะ ข้างหน้าเห็นป่ะ
เดี๋ยวเหรอ
หรืออ๋อ มันติดตา มันจะเห็น อ๋อ หมดแล้ว หมดแล้ว
โอเค
โอ้โห สวยเลยค่ะ ไปได้
เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าปัดให้
ปัดหน้าก่อน